เริ่มต้นเข้ามาที่เว็บไซต์หน้า Google Search Engine นะคะ ให้พิมพ์คำว่ารวมน้ำใจ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เคยพิมพ์ไว้แล้วมันก็จะแสดงเลย ก็ลองกดดูนะคะ พี่ก็จะเห็นว่ามูลนิธิรวมน้ำใจเดิมที่เคยสร้างเว็บไซต์ไว้จะอยู่ที่นี่นะคะ ถ้ากดอย่างนี้ ก็จะเข้าไปหน้าที่เป็นหน้าเดิมที่ตาลทำเป็น demo ให้ดูนะคะพอคลิกปุ๊บก็จะไปหน้าปัจจุบันของเว็บไซต์ นี่คือวิธีที่ 1 ในการเข้าเว็บไซต์ของมูลนิธิ วิธีที่ 2 ถ้ามาที่ Search Engine ของ Google ให้พิมพ์ที่ช่อง URL ก็ได้ค่ะ RUAM นะคะเนื่องจากตาลเคยเข้าแล้ว ก็จะมีชื่อเว็บไซต์อยู่ในหน่วยความจำของตาล RUAM รวม NAM น้ำ JAI ใจ ถ้าเราเลือกอันนี้นะคะ กด Enter ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าเว็บหลักของมูลนิธินะคะ หน้าแรกนะคะ เป็นหน้าต้อนรับ ก็คือหน้านี้ หน้าเกี่ยวกับมูลนิธิจะมีโครงสร้างอยู่ 3 ส่วนนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างผู้บริหาร เกี่ยวกับเอกสารจัดตั้งมูลนิธิ และก็สถานที่ตั้งนะคะ สถานที่ตั้งก็จะแสดงเป็นแผนที่ แล้วก็เส้นทางการเดินทางนะคะ ซึ่งก็จะสะดวกในการ Copy เพียงแค่คลิก Save As ก็จะได้ภาพนี้เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ หรือจะปริ้นจากหน้าจอสกรีนก็ได้ ต่อไปก็เป็นหน้ากิจกรรมนะคะ หน้าเกี่ยวกับมูลนิธิ ถ้าคลิกครั้งแรกนี่มันจะเป็นประวัติความเป็นมานะคะ เบื้องต้นวัตถุประสงค์ความเป็นมา ในส่วนอื่นๆ เว็บนี้จะประกอบไปด้วยกิจกรรมโครงการ ก็เข้ามาดูที่ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทำอยู่ของศูนย์เด็กเล็กนะคะ เนื้อหาที่จะเขียนบรรยายเนี่ย ตาลจะติดต่อ น้าเสริมต่อไปนะคะ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ กิจกรรมที่กำลังจะดำเนินการนะคะ ถ้าทางมูลนิธิรวมน้ำใจมีข้อมูลที่จะทำโครงการหรือแผนงานในอนาคต หรือแผนรอการสนับสนุนก็สามารถส่งมาให้ตาลลงได้นะคะ สำหรับบทความน่าสนใจตาลมีไว้ 5 หมวดนะคะ ตอนนี้มีเพียงหมวดแรก เกี่ยวกับมูลนิธิธารน้ำใจมอบรางวัลให้ครูเป่งนะคะ เป็นคนไทยตัวอย่าง เราสามารถคลิกที่ลิงก์นี้ เพื่อเข้าไปดูข้อมูลของครูเป่งนะคะ ที่มูลนิธิธารน้ำใจ ทางมูลนิธิเนี่ยจะรวบรวมประวัติของทุกคนที่รับรางวัลของมูลนิธิไว้ที่เว็บของมูลนิธินะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่เว็บของมูลนิธิรวมน้ำใจ ส่วนที่2จะเป็นบทความน่าสนใจนะคะ ยังไม่มีข้อมูล ตั้งแต่ 2 3 4 นี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ เอกสารเผยแพร่จะมี2ส่วน เมื่อคลิกที่เอกสารเผยแพร่ ก็จะมีเกี่ยวกับอาจารย์สมพงษ์เชิญครูเปล่งไปเป็นวิทยากรนะคะ แล้วตาลก็จะจับประเด็นที่ครูเปล่งพูดไว้คือการปรองดองแห่งชาติไม่มีวันเกิดถ้ายังไม่มีความยุติธรรมและไม่เริ่มต้นด้วยจริยธรรมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เปล่งไปร่วมเป็นวิทยากรระดมความคิดเห็นนะคะ ซึ่งสามารถอ่านได้ในไฟล์นี้นะคะ ซึ่งตาลก็จะเก็บไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ อยู่นี่ค่ะลิงก์ด้านล่างนะคะ BMA Newsletter 055554 นี่คือพศนะคะ 01 คือมกรา 03 คือวันที่นะคะ อันนี้เป็นไฟล์ที่อาจารย์สมพงษ์ส่งมา แล้วตาลก็เก็บไว้ พอดีเห็นว่าเกี่ยวเป็นเรื่องเกี่ยวกับครูเปล่ง ตาลก็เลยเอามาใส่ให้ดู ทีนี้วิธีดูนะคะ พอคลิกไปเสร็จก็สามารถขยายใหญ่แล้วก็มองได้นะคะ ของครูเปล่งอยู่ส่วนนี้ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ข้อมูลในเว็บไซต์ของมูลนิธิรวมน้ำใจนะคะ มีไฟล์แนบอะไรตาลก็จะใส่ไว้ให้นะคะ หรือสามารถลิงก์ไปหน้าอื่นๆ อีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์สมพงษ์ใส่ไว้คือ 33 ปีคลองเตยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่เชื่อมไปสู่เว็บสภาองค์กรชุมชนกรุงเทพนะคะ คลองเตยก็จะมีประวัติเล่า อันนี้จะเห็นว่าเว็บของเราสามารถเชื่อมไปหาที่อื่นได้นะคะ ถ้าไม่ขึ้นไปข้างบนเราสามารถไปดูส่วนที่2ของเว็บก็คือในหน้านี้จะเชื่อมไปกับแผ่นทับข้อมูลกับหนังสือรวมน้ำใจนะคะ เนี่ยค่ะ ดูที่แผ่นพับข้อมูลก่อนนะคะ เนื่องจากแผ่นโบรชัวร์ที่ให้ตาลมาเนี่ยมันยังไม่เสร็จแล้วก็สังเกตว่ามีคำผิดอยู่ค่ะ ตาลก็สแกนเก็บไว้แต่ยังไม่ได้เอาเข้าเว็บให้นะคะ ไปดูส่วนที่เป็นหนังสือรวมน้ำใจนะคะ เล่มที่ให้ตาลเป็นตัวอย่าง ตาลสแกนทั้งเล่มนะคะ เอาใส่เว็บไซต์ให้แล้ว ผู้สนใจสามารถเข้าไปในหน้านี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดหนังสือมาดู วิธีการดาวน์โหลดมี2วิธี ถ้าในเครื่องมีโปรแกรม Acrobat การไม่มีโปรแกรม Acrobat นะ การดูจากเว็บก็คือการกดที่คำว่า View นะคะ ผู้ใช้ก็จะสามารถเห็นข้อมูลในเอกสารนี้ได้เลยนะอยากให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ขยาย ต้องรอสักครู่นะคะ ระบบกำลังรีเฟรชหน้าเอกสาร การสแกนด้วยคุณภาพที่ดีนะคะ เอกสารก็จะชัดนะคะ แต่ต้องเสียเวลานิดนึงระหว่างปรับหน้าจอนะคะ ทุกหน้าจะชัดหมดนะคะ สังเกตนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆชัดขึ้นนะคะ การที่ให้คนนำเอกสารไปใช้ต่อได้วิธีที่สะดวกก็คือแค่บอกว่าเว็บไซต์ของมูลนิธิอยู่ที่ไหน แล้วก็ให้เขาเข้ามาที่หน้าของโบรชัวร์แล้วก็หน้าที่ของหนังสือค่ะ เดี๋ยวขอขยายใหญ่นิดนึง จะได้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ระบบเริ่มปรับเสร็จละ จะเห็นว่าทุกหน้าชัดขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า ก็ต้องทำใจนิดนึง มันจะต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าภาพของหนังสือเนี่ย ตอนนี้คุณใช้คำสั่ง view เพื่อดูจากในจอ ไม่ได้ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องก็จะช้า แต่กรณีที่คุณมีโปรแกรม Acrobat Reader ในเครื่องและต้องการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ให้กดปุ่มดาวน์โหลด จะเห็นนะคะว่าเครื่องกำลังดาวน์โหลดมาให้นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะกำลังดำเนินการอยู่ ตามแบ่งเป็นไฟล์ย่อยๆ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการดาวน์โหลดไฟล์นะคะ แต่ละหน้าอาจจะแต่ละไฟล์อาจจะมี 10-20 หน้า หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เราก็สามารถจะเปิดดูได้ แต่เครื่องของท่านจะต้องมีโปรแกรม Acrobat Reader เพื่ออ่านไฟล์ประเภทนี้นะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีก 4 วินาที เมื่อระบบดำเนินการดาวน์โหลดเสร็จสำหรับเครื่องตาลเนี่ยจะเปิดให้เลยนะคะ แล้วก็มันจะคมชัดทุกหน้านะคะ แล้วก็ขยายหน้าจอดูนี่นะคะ จะชัดทุกหน้า เพราะว่าตอนนี้ไฟล์นี้ได้ถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะดูนะคะ Save as ไฟล์ถูกเก็บมาที่ชื่อ Save as นี่นะคะ อยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ของแต่ละเครื่องอาจจะตั้งไว้เหมือนกัน บางคนอาจจะตั้งว่าดาวน์โหลดเสร็จให้ไฟล์เก็บไว้ที่ My Document บางท่านอาจจะตั้งว่าเก็บไว้ที่ Desktop สำหรับของตาลเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว กลับมาดูที่หน้าจอนะคะ ก็ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีไฟล์ Acrobat Reader ก็สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ได้ เดี๋ยวตาลจะทำหน้าลิงก์ไว้ให้สำหรับดาวน์โหลดอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ต่อไปเราก็กลับมาดูที่เว็บรวมน้ำใจอีกครั้งนะคะ แผ่นพับเอกสารและข่าวกิจกรรม ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับข่าวกิจกรรมมูลนิธิไม่มีเลยนะคะ ตาลกำลังรอรับข้อมูลอยู่นะคะ ผลงานที่ผ่านมาตอนนี้เราใส่ข้อมูลได้แค่1เรื่องนะคะ เกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาสังคมนะคะ ที่ทางมูลนิธิเคยให้การดูแลอยู่ อันนี้ก็จะเป็นภาพแล้วก็เว็บลิงก์ถ้ากดตรงนี้นะคะ ก็จะลิงก์ไปหาเว็บของ กระทรวงนะคะ พัฒนาสังคม เว็บนี้นะคะ สปอนเซอร์ ให้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บที่ทางกระทรวงใส่ข้อมูลของศูนย์นี้ให้นะคะ เราก็กลับมาที่เว็บของมูลนิธิรวมใจครั้งหนึ่ง ผลการที่ผ่านมาอื่นๆนะคะ ไม่มีเลย ก็ยังว่างอยู่ตั้งแต่ 2 3 4 5 ยังว่างนะคะ ส่วนสุดท้ายที่เกี่ยวกับมูลนิธิคือส่วนที่เกี่ยวกับการสนับสนุนนะคะ ในกรณีนี้ใส่แค่ชื่อบัญชีกับ เลขบัญชีไว้นะคะ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่นมีกิจกรรมโครงการอะไร หรือมีเด็กคนไหนต้องการให้การสนับสนุน ก็สามารถให้ตาลเอามาใส่ไว้ในข่าวเผยแพร่กิจกรรม นะคะ เพื่อจะได้เวลาเขาเปิดมาปุ๊บเขาจะได้ทราบว่าเรามีกิจกรรมที่จะสนับสนุนหรือจัดโครงการอะไร และต้องการเงินการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำกิจกรรม ส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นส่วนกล่องจดหมาย สำหรับ คนที่อยู่ในเครือข่ายของเว็บนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องจดหมายที่ตาลจะต้องใช้ในการเข้ามาบริหารจัดการเว็บไซต์นะคะ ถ้ามีคนส่งข้อมูลมาเนี่ย ข้อมูลก็จะเข้ามาที่แอดมินนะคะ @ruamnamjai.org ซึ่งตอนนี้ตาลไม่ได้เปิดอีเมลนี้ให้ใครใช้เพิ่ม ถ้าทางมูลนิธิประสงค์จะให้มีคนอื่นเข้ามาดูแลเพิ่ม เข้ามาใช้อีเมลได้ แต่ตาลยังจะดูแลเว็บให้ก่อนเนี่ย1 ปี ทางมูลนิธิก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ ตาลจะเปิดอีเมลที่นี่ให้นะคะ ก็เบื้องต้นก็ขอแนะนำการเข้าเว็บไซต์ของมูลนิธิเท่านี้นะคะ กลับมาที่ Google อีกทีนะคะ เอาละทวนนะคะ ไปที่ช่อง URL ด้านบนนี้นะคะ พิมพ์คำว่ารวมน้ำใจค่ะ นี่นะคะ RUAM รวม NAM น้ำ JI .org แล้ว Enter ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์เข้าโดย ชื่อเว็บที่เป็นทางการ ตอนจดทะเบียนเว็บนี้ไว้ 1 ปีนะคะ พฤษภาปีหน้าเว็บก็จะหมดอายุ นะคะ โดยเบื้องต้นก็สรุปเท่านี้นะคะ ขอบคุณ